ขึ้นลงขึ้นลงเนาะ กำลังทอดเกี๊ยวอยู่นะคะ เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าทำเองนะคะ ทำเอง ทำเองจากมือ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตอนที่เวลาทำอ่ะ ไม่ได้ไลฟ์ให้ดูเนาะ เพราะมันใช้เวลามาก แผ่นก็จะใช้แผ่นสำเร็จรูปนะคะ สำเร็จรูปซื้อมาเอง ตอนนี้กำลังย่างอยู่นะคะ ย่างในกระทะ นี่ประมาณเท่าไหร่ 29 ก้อน 29 ก้อน ไม่ใช่ 29 ชิ้น อาหารเย็นนะคะ อาหารเย็น เริ่มเหลืองละ มือสั่นหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง ใช้มือถ่าย こんばんは。こんばんは、เกียวซาเด ちょっと待ってくださいね。รอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ เป็นไลฟ์ที่ ขลุกขลักมาก ไม่นานนะคะ ไม่นาน เริ่มเหลืองแล้ว นี่เห็นไหมคะ น่ากิน เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งค่ะ อาจจะไม่เห็น เดี๋ยวมานะคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียว ฟังเสียงไปก่อนนะคะ ก๊อบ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  โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไม่ได้ตั้งกล้อง ไม่ได้ใช้ขานะคะ ใครเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ทำเกี้ยวเจ้า ทำเกี้ยว เกี๊ยวซ่าเจ้า เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าค่ะ เกี๊ยวซ่า นี่นะคะ ทำเองนะคะ ทำเอง ตอนนี้กำลังทอดอยู่ ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงชิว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  อะไร เห็นเหลืองละ มันจะมีเคล็ดลับของมัน พอเกี๊ยวของเราข้างล่างเหลืองแล้ว เราก็จะใส่น้ำร้อนประมาณนิดหน่อย มาเนี่ยก็ชื่อ แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝา โอ้ ฝานี่ก็เล็กไปเนาะ ฝาหม้อนะคะ ฝาหม้อที่บ้าน แล้วก็อนุญาตมาคุยกันทางนี้ ชวบ <laughs> ตรงนี้นะคะ ทุกคนสบายดีไหมเอ่ย วันนี้ทำประมาณ ทำ60ชิ้นนะคะ 60ชิ้น ไม่ใช่90อันนี้แผ่นเกี๊ยวนะคะ แผ่นเกี๊ยวหนึ่งแพ็ค หนึ่งแพ็คจะมี30นะคะ เขาเขียนตรงนี้30ชิ้น ก็ซื้อมา3แพ็ค ก็ประมาณ90อันนี้เราทำแค่60นะคะ 60ก้อน ง่ายๆนะคะ ง่ายๆไม่ยาก ถ้าใครที่ทำไม่เป็นน่ะ ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังเขาก็จะมีวิธีทำเขียนให้นะคะ มีใส่อะไรบ้าง ตรงนี้ แต่ว่าไอ้รสชาติของเราอ่ะ เราก็มาปรับปรุงแต่งเองได้ ขอบคุณมากนะคะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ แผ่นเกี๊ยว ซื้อเองนะคะ ไม่ได้ทำ เดี๋ยวไปเปิดดูเกี๊ยวกันต่อ โอ้ ประมาณนี้นะคะ น้ำท่วม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนะคะ คือฝาหม้อไม่ค่อยโอเคให้เท่าไหร่ แป๊บนะคะ แป๊บนะ อะไรมันจะวุ่นวายขนาดนี้เนาะ ทุกคนอดทนนะคะ อดทน โอเค เราเปลี่ยนฝาหม้อใหม่นะคะ ฝาหม้อใหม่มาละ เอาช่วยกันยกมา ยก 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 ตรงนี้นะคะ กำลังย่างอยู่ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย นี่ เราก็ย่างให้จนน้ำมันแห้ง แล้วก็ข้างล่างมันกรอบ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อย ขอบคุณนะคะที่มาจอดฟัง ใครบ้างเอ่ย ขอไลฟ์ประมาณ8 นาทีนะคะ8 นาที เป็นไลฟ์ที่ ไร้สาระมากแต่ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวทำคลิปสวยๆออกมาให้ชมค่ะ วันนี้อากาศญี่ปุ่นร้อนมาก โอ้ประมาณนี้แหละ น่ากินไหมเอ่ย นี่นะคะในชิ้น เกี๊ยวนี้ก็จะใช้ใส่ไอ้ กุ้ยช่ายแล้วก็กะหล่ำปี แล้วหมูสับแล้วก็ใส่ อะไรอะ กระเทียมสับ แล้วก็ขิงสับ แล้วก็น้ำมันงาโชยุของญี่ปุ่น แล้วก็เหล้าสาเก แล้วก็มิรินก็เครื่องปรุงของญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ ไม่ยากนะคะไม่ยากทำง่ายๆ ตอนนี้เสียงเกี๊ยวของเราก็เกี๊ยวทอดของเราก็เสียงแบบน่ากินมาก ประมาณนี้นะคะ หายหน้าหายตากันไปนานนะคะต้องขออภัยด้วย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่แวะมาหาและมาย้อนหลังต้องขอจบตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่า วันหลังนะวันหลังจะมาทำคลิป ไอ้ให้มันให้ทำตั้งแต่เราหั่นผักแล้วส่วนผสมแล้วจะมา อธิบายว่าทำเกี๊ยวซ่ายังไง ให้อร่อยด้วยฝีมือแม่บ้าน ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ